สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินเที่ยวสไตล์บีบอยครับ ก็ EP นี้จะพาไปกราบไหว้นมัสการสักการะบูชาพ่อพญาพิชัยดาบหักกันครับ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ตั้งอยู่ตำบลพิชัยครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปชมบรรยากาศกันเลยครับ นี่ครับก็ครับตั้งอยู่ณศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ นี่ครับ ไปรอบๆเลยครับ ตั้งอยู่สง่างามเลยครับพญาพิชัยดาบหัก ก็เป็นหนึ่งในทหารผู้กล้าครับ เป็นมือขวาของพระเจ้าตากครับผู้ปกป้องเมืองพิชัยครับหนึ่งในบุคคลในประวัติศาสตร์ครับ ผู้กอบกู้บ้านเมืองครับ สู้จนดาบหักครับศัตรูไล่ขับไล่ศัตรูครับ นี่ครับ ก็รอบๆก็จะมีรูปปั้นมีสิ่งต่างๆครับ กราบไหว้เสร็จแล้วก็เข้าไปดูรอบๆกันเลยครับ รอบ ก็จะมีรูปปั้นมีไก่มีสิ่งต่างๆครับ มีศาลอยู่ข้างหลังครับไปกราบไหว้ครับ นี่ครับประดับตกแต่งครับ ประดับมาสวยงามครับ <coughs> ก็ไม่ค่อยได้มาครับ แต่ผ่านไม่ได้มาทางเส้นนี้ครับ ส่วนมากก็จะไปทางแพร่ครับ ครั้งนี้ก็แวะมากราบไหว้สักการะดูครับ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับหอพญาพิชัยครับก็หาโอกาสมาจนได้แล้วครับ นี่ครับข้างหลังก็สวยงามเลยครับ สง่างาม ยืนถือดาบอยู่ครับ ก็มาขอพรครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยให้สมหวังสิ่งที่ต้องการครับนี่ครับเข้าไปข้างในเป็นศาลากลางครับ มีต้นไม้ปลูกสวยงามเลยครับ กว้างขวาง ก็จะมีแดดร้อนนิดนึงครับก็แดดร้อนเต็มที่เลยครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงหน้าร้อนครับบรรยากาศก็ยังสวยงามเหมือนเดิมครับนะครับ มีกาแฟให้ดื่มด้วยครับ ขอบคุณทุกการรับชมและกำลังใจนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ